เดี๋ยวก่อนกลับบ้านจะไปซื้ออีก โอ้ไม่ได้แล้วไม่ว่างแล้ว เอากลับไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ ค่อยมาซื้อใหม่ ขอเอากลับไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน หมดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ตัว กางเกงอีก แล้วแต่ไซส์นะคะบางไซส์ก็แล้วแต่รุ่นบางรุ่นก็มีไซส์บางรุ่นก็ไม่มีไซส์นะคะ ถ้าร้านไหนบอกไม่มีไซส์ค่ะเดินออกทันที ถือว่าเป็นคำพูดที่หยาบคายมาก ถ้าร้านไหนบอกไม่มีไซส์ค่ะเดินออกทันทีค่ะไม่ต้องไปอยู่ร้านมัน ยูเนียนมอลค่ะยูเนียนมอล หมดไปเป็นหมื่น หมดไปเป็นหมื่นกับเสื้อผ้าหมดไปเป็นหมื่นนะคะ หมดไปเป็นหมื่น ดูขับผิวภาษีโกมใช่เดี๋ยวมันต้องลองใส่ดูก่อนค่ะ เราต้องลองใส่ดูก่อน ขับหรือไม่ขับเราต้องลองใส่ แล้วก็ซื้อกางเกงมากางเกงสวยมากเป็นกางเกงแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ มันเป็นกางเกงแบบนี้แม่มันเป็นกางเกงแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ ใส่แบบนี้ เก๋ๆ เกงแบบนี้ กางเกงแบบนี้ แบบนี้ แต่จริงอันนี้ปล่อยอย่างนี้ก็ได้นะปล่อยแบบนี้ ปล่อยแบบนี้ให้มันเก๋ๆแบบสายแฟร์สายแฟร์ น่ารักไงแล้วก็แบบเก๋ๆไปข้างหลังข้างล่างก็ มีหลายตัวมีกระเป๋าข้างกระเป๋าหน้า แบบนี้ เท่เดี๋ยวให้ดู นี่วันนี้ใส่ไป จริงๆมีขายาวด้วย อันนี้เป็นแบบขาสั้น มันจะแบบคล้ายๆกันมันจะต่างกันไม่เยอะมากค่ะ มันจะต่างกันไม่เยอะมาก นี่ อันนี้เป็นกระเป๋าข้างหน้าอันนี้เป็นกระเป๋าข้าง อันนี้เป็นกระเป๋าหน้า เป็นกระเป๋าหน้า สวยป่ะ ใส่สบายมากใส่สบาย ประเด็นคือมันใส่สบายมันเป็นยางยืดไง นี่วันนี้ไปเขาใหญ่ใส่ตัวนี้มาใส่ตัวนี้ นี่ไปเขาใหญ่ใส่ตัวนี้ ไปเขาใหญ่ใส่ตัวนี้ อันนี้ก็กระเป๋าหน้าเก๋ๆซื้อมา3ตัว เอ้ยดูมี taste ใช่กางเกงตัวเท่าไหร่วะ จำไม่ได้อ่ะ650ป่ะ จำไม่ได้อ่ะ ซื้อเยอะแล้วก็ซื้อขายาวด้วยไม่ได้เอามาโอ้ทั้งนั้นใส่ขายาวให้ดูเก๋มากขายาวสวยมาก ขายาวสวยมาก ขายาวสวยมาก เดี๋ยวต้องแยก เดี๋ยวดูแป๊บนึง ไม่ได้เอามาขายาวอ่ะ ขายาวไม่ได้เอามานะเด็กๆเด็กๆขายาวไม่นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ ซื้อมาทั้งหมด4ตัว ขายาวอีก2เป็น6ตัว โอเค ใส่น่ารักเหมือนผู้หญิงตัวเล็ก เหมือนผู้หญิงตัวใส่สบาย ตาถึงมากสวยทั้งเสื้อทั้งเกง เนี่ยแล้วดูเสื้อดิเสื้อเก๋มากอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบ อย่างเงี้ยเสื้อดูลายดิ คนมันมีเทสนะว่าไม่ได้เราก็แบบเก๋ๆไงแบบนี้ ลุคที่ฉันก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็แบบนี้ เราก็แบบนี้แบบนี้ไป แบบนี้ไป ชิวๆไปแบบนี้ไปสะพายอย่างนี้ไป เก๋ๆแบบนี้ เก๋ๆแบบนี้เลย เก๋ๆแบบนี้ แบบนี้ นี่อย่างนี้เลยเวลาไปไหนก็แบบ กระเป๋าหวานมากเอามันก็ต้องมีอะไรตัดเลี่ยนนิดนึงตัดความแบบแข็งนิดนึง มันก็มีอะไรเราต้องมีอะไรแบบตัดอันนี้นิดนึงไง ตัดความเข้มหน่อยรู้ว่าเป็นกระเทยนะแต่งแบบนี้แต่ว่าเป็นกระเทยนะก็แบบ เพิ่มกระเป๋าเพิ่มเอากระเป๋ามาแบบ มาตัดความเข้มนิดนึงแบบกระเทยนะคะดูกระเป๋าเลยชายแท้กระเป๋าอย่างนี้ไม่ได้แน่นอน กระเทยนะคะอะไรอย่างเงี้ยมานิดนึง ให้เขารู้ว่าอ๋อนี่กระเทยนะคะจบ <laughs> จบเลยแค่นี้พอ จบปะล่ะแค่นี้จบปะล่ะ เป็นลับนะคะแต่ก็ลุกได้จบ <laughs> เป็นลับนะคะแต่ก็ลุกได้ค่ะจบ นะ จบกันไป <laughs> <laughs> จบนะคะ เป็นลับแต่ก็ลุกได้ค่ะ จบ เทสน่ารักใช่เราก็ต้องหาแนวแต่งตัวไป โอ้ทุกคนอยากเห็นตอนดิฉันแบบสึกใหม่ๆป่ะอยากดู test ตอนสึกใหม่ๆป่ะ test ไพวันนะ test ไพวันนะเธอ test ไพวัน test ตอนสึกใหม่ <laughs> test ไพวันนะเธอ มันไม่ได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึง จำได้ค่ะแม่ <laughs> เทสอะไรก็ไม่รู้กูงงมาก อันนี้เวอร์ชั่นแรกเลย เดี๋ยวให้ดู แป๊บนึง นี่ test แบบ นี่ test เลย <laughs> test มาก พักก่อน <laughs> เสื้อสเวตเตอร์แบบนั้นน่ะสเวตเตอร์เสื้อสเวตเตอร์เป็นยีนด้วยเลิศจบ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ ว่าไงจ๊ะสาวๆพร้อมไหม
สวัสดีค่ะเจ๊ พร้อมขนาด
มาไกลมากนอนดึกจังพรุ่งนี้งานเย็นค่ะพรุ่งนี้งานเย็น แป๊บนึงนะคะเดี๋ยว เอ้า อะไรอ่ะ งง มีอันเดียวเหรอ งง เมื่อวานยังฉ่ำอยู่เลย ตัวจริงสวยมากครับเจอที่เซฟวัน <laughs> อันนี้ก็ต้องตื่นก่อนนะ อันนี้ก็ต้องตื่นก่อนอันนี้ไม่อันนี้หลับลึกนะคะ ยกอกอึ๊บ ยกอก อึ๊บ <laughs> อะไรคะพี่ตะตาง พี่ตะตางก็ไม่ค่อยจะตื่นนะ จะถามว่าโกรธไหมมีโอกาสจะกลับไปบวชไม่โกรธแต่ว่าไม่มีโอกาสแล้ว ไม่บวชแล้วค่ะ ไม่ไปบวชหรอ โอ้ยตายแล้วใครอ่ะ พี่อ้วนพระรามห้าพี่อ้วนขอบคุณค่ะ พี่อ้วนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะดึกดึกคนส่งของขวัญช่ำดึกดึกคนส่งของขวัญช่ำนะคะเพิ่งมาติดตามแล้วกดติดตามได้เลยวันนี้จะอยู่สัก ตีสองค่อยนอนแล้วกัน ตีสอง นะคุยเล่นกันพรุ่งนี้งานเย็นนะคะก็เลยอยู่ได้พรุ่งนี้งานเย็น พรุ่งนี้งานเย็น งาน6 โมงนู่น ไม่มีอ่ะจะเปิดให้ดูสักหน่อย ไม่มี เสียใจ เสียดายจัง ปกติมันมีขึ้นเตือนทุกวันนะ ปกติมันมีขึ้นเตือนทุกวัน เพิ่งมากดติดตามนะคะพี่กดติดตามได้เลย พี่กดติดตามได้เลยค่ะเจอกัน แต่พรุ่งนี้อาจจะมี FC ตามไปหาที่เดอะวันเยอะอยู่นะ เอ้ยไม่ใช่ Terminal 21 ค่ะพรุ่งนี้เจอกัน ที่ Terminal เลยจบ6 โมงยังว่าเดี๋ยวจะโพสต์งานให้เขาหน่อย โพสต์อันนี้ให้เขาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้โพสต์งานอันนี้ให้เขา เธอหล่ออ่ะ เฮ้ยตัวเองอย่าพูดอย่างนี้ดิวะเฮ้ยตัวเองอย่าชมเขาดิวะ <laughs> เฮ้ยตัวเองอย่าชมเขาอย่างนี้ดิวะตัวเองเฮ้ยเขาเขินนะเว้ย ตัวเองอย่าพูดอย่างนี้ดิโถ่เอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าเขินเลยเฮ้ย <laughs> แม่ตื่นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สวยเลยพรุ่งนี้สวยฉ่ำให้พี่ก๊อฟหาชุดสีม่วงมาไม่รู้ว่ามันหาได้หรือเปล่า พรุ่งนี้จะใส่ชุดสีม่วงแล้วก็โบแบบ โบเป็นแบบอันนี้ โบจะเป็นแบบอันนี้ไงพายไอ สีลุ้ง พรุ่งนี้จะโบสีลุ้งเพราะว่าสมรสเท่าเทียมจบ สมรสเท่าเทียม ใครจะไปจดทะเบียนก็ไปจดกันนะคะ พี่แพรเห็นแม่จ้อหรือยัง มีเด็กหนุ่มมาหา ไม่ใช่สเปคดิฉันน่ะไม่ ได้ว่าน้องเขาไม่หล่อหรืออะไรนะแต่ไม่ได้ คนละ taste กัน taste แม่จ้อก็ชอบแบบนั้น taste แม่จ้อแต่ไม่ได้ <laughs> เห็นแล้วเห็นในไลน์แล้วถ้าเป็นคนที่อยู่ในไลน์นะ <laughs> ไม่ใช่ taste ไม่ใช่ taste ไม่ใช่ taste ดิฉันค่ะ ก็ taste ใคร taste มัน taste คุณได้ลูกสาวจริงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอเจ๊จ้อแกจะดูไม่ออกเชียวเหรอ เจ๊จ้อแกจะดูไม่ออกเชียวเหรอว่าเป็นลูกสาวอ่ะ แกจะดูไม่ออกเชียวเหรอ หนูว่าใช่เหรอคะ ไม่ได้ไปฟังเสียงอ่ะไม่ได้ไปฟังแต่เห็นแต่คลิปอยู่พอดีว่าขับรถอยู่หรืออยู่ที่ไหนไม่รู้เห็นอยู่แวบๆก็เลยไม่ได้กดเข้าไปฟัง แต่เห็นนะมีมานั่งไลฟ์อยู่เหรอ เหรอ <laughs> คุณแม่จะกินลูกสาวไม่ได้นะคะ คุณแม่จะกินลูกสาวไม่ได้นะคะ เด็กที่ไหนอ่ะ เด็กที่ไหนอ่ะเด็กนครสวรรค์เหรอคะ เด็กนครสวรรค์เหรอ เด็กนครสวรรค์เหรอคะเด็กที่ไหน อยู่นครสวรรค์นะ เห็นหนูเห็นอยู่แวบๆฮะ โคราชแล้วไปถึงเอ้าโคราชแล้วไปถึงนครสวรรค์เลยเนี่ยนะ อยู่ปากช่องแต่ไปถึงนครสวรรค์ เลิศ ปากช่องแต่ไปถึงนครสวรรค์เลิศ ทำไมไปไกลจัง เจอพี่ที่เซฟวันด้วยค่ะ ไม่ได้ไปเดินดูเสื้อผ้าเลยค่ะไม่ทัน ตั้งใจว่าอยากจะไปดูเดินดูเสื้อผ้าสักนิดนึงสรุปไม่ได้ดู ไม่ทัน ความแตกแม่จ้อตกใจสุดจริงเหรอคะ จริงเหรอ ใช่วันนี้คนน้อย วันนี้คนน้อยแล้วก็ขากลับเอาอีกแล้ว ไอ้ที่เก็บเงินที่ช่องเก็บเงิน แม็กไปคูดกับไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> แม็กมันหน้ากว้างมากรถดิฉันนะแม็กคูดอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวซ่อมทีเดียว ข้างหน้าซ้ายแม็กสะดุ้งแล้วอันนี้กำลังเปลี่ยนเคลมประกันไปแล้วเปลี่ยนแม็กเนี้ยแม็กสะดุ้งข้างหลังสองข้างเลย ถลอกหมดแม็กถลอกหมดขับรถแบบใด ขับรถแบบใด ที่ต้องเปลี่ยนเลยอะข้างหนึ่งข้างซ้ายแม็กสะดุ้งไปเลย แล้วก็ข้างหลังสองข้างเลยซ้ายขวา มีรอยหมด นักรบต้องมีบาดแผล นักรบต้องมีบาดแผล ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเสียงเหมือนแบบล้อขึ้นฟุตบาทเลยได้ยินแล้ว เอาแล้ว